หวาน
ไม่ธรรมดา ได้อยู่
โอ้ย หรอย หรอย
ไม่เลว ไม่เลว
เสียดายหาไม้ผักเนาะเลยนี่ โหลนั่นเดี๋ยวผักในตู้เย็นมา
หาไม้ผัก
นี่วันนี้เพื่อนได้ปูมาสามตัว ตัวใหญ่ๆ เนี่ย แฟนชอบกิน ก็เลยเอามาต้มแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ เนื้อมันก็จะแน่นแล้วก็ยังหวาน พอเขาไปทำงาน เก็บเอาไว้ให้เขากลับมากินค่ะ นี่ ตัวใหญ่มาก นี่เพื่อนเก็บพริกไว้ให้ค่ะ เยอะเลย ได้เยอะเลย นี่ เดี๋ยวเอากลับไปผัด กลับไปแกง นี่ เครื่องปรุงแกงน้ำเคยค่ะ เออ ยะ
ยังไม่ครบที่
เออ นี่ปลาย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ปลานี่ก็จากหลังบ้านด้วยค่ะ <laughs> อันนี้เลย กัญชาไหมนี่
อันนี้ไม่ใช่ กัญชา เราไว้นะ ตายแล้วทำไม
ใส่น้ำ ใส่ใบมะกรูดแล้วค่ะ ให้หอมๆ นะคะ เออ นะ เห็นไหม มีครบทุกอย่าง
อยู่ไกล
แม่ครัวจากพัทลุงค่ะ
กินไม่ได้นี่
นี่เครื่องแกงกุ้งปลาค่ะ เนี่ย นี่พี่ว่าจะสั่งเครื่องแกงมาทางไปรษณีย์แบบนี้
ไม่ต้องเลย ที่เอามารอบบ้าน
เออ เออ ใส่น้ำปลาร้าแล้วค่ะ โอ้ย มือติด น้ำปลาร้า นี่เคย
แม่เคยปลา
เออ หอมแล้ว หนูกลิ่นมาแล้ว
ไปแล้ว
จริงนะ ยืนตรงนี้คือกลิ่นมาเลย ใส่กะปิน้อยๆ เออ นี่ หรอยกับเครื่องแกงนี่แหละ คือสิ่งสุดม่วน กลิ่นมาแล้ว
อยู่บนก่อนเนี่ยมิ้นกลัวเขา
เออ เออ นี่ใส่เครื่องแล้ว
หน้าหวานไม่ต้อง
นี่ เลือดปุดๆ แล้ว กลืนน้ำลายแล้วนี่ เกลือพวงค่ะ เกลือพวงก็มีแถวนี้กะลุย
ค่ะ
ไว้มาเก็บถั่วให้มันเชียงล่ะ ยังอยู่ฮีดหนึ่ง เดี๋ยวเก็บถั่วให้มันก่อน ถั่ว แม่เอ้ย ได้ฮีดหนึ่ง ฮีดหนึ่งจริงๆ ได้แล้ว ที่หนูสาพาทางลูกย้ายมา ได้กินแล้ว แกได้กินแล้ว แล้วของหรอยเสร็จแล้ว
This not bad.
อร่อยนะ
ไอ้นั่นหรอยว่ะ
อะไร
ฟักทอง
หวาน
ไม่ธรรมดา ได้อยู่
โอ้ย หรอย หรอย
ไม่เลว ไม่เลว
เสียดายหาไม้ผักเนาะเลยนี่ โหลนั่นเดี๋ยวผักในตู้เย็นมา
หาไม้ผัก ใบโหระพาเอาไหม เดี๋ยวไปเอาใบโหระพา
The more I look, the more I think they're gone and forgot to shut the garage. Jet ski and everything. How are they getting that jet ski down? I don't know. What the fuck? They must Bring it down to the beach.
Oh.
They can't get that jet ski down from there to there. I never think about before, but they must take it around to the beach. Because they put on that little jetty, that little float sometimes. But there's no way they can get from there.